สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lemon สามเจ็ดศูนย์ นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา พรีวิว รีวิว เจ้าตัวนี้กันนะครับ นั่นก็คือ ไมค์ Wireless ครับสำหรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ อันนี้ผมสั่งมาจาก TikTok นะครับ ก็สั่งมาประมาณหลักร้อยนะฮะ สองสามร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบพร้อมๆกันเลยนะครับ รุ่นที่ผมสั่งมานะครับ นั่นก็คือตัว J สิบสาม นะครับ แล้วก็เป็นระบบมีไมโครโฟน สอง ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลย เปิดมันออกมาเลยนะฮะ ในตัวกล่องก็จะมีเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ โอ้โห มาเป็นอันใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ ในกล่อง สายชาร์จที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นตัวหัวต่อแบบ Type C นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยดีกว่านะครับ ก็จะมีเจ้าตัวรับสัญญาณนะครับ แล้วก็เป็นไมโครโฟนทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ก็จะเป็นไมค์หนีบปกเสื้อแบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเลยนะครับ โดยการเดี๋ยวจะเสียบเจ้าตัวนี้เข้าในเครื่องมือเลย เห็นเขาบอกว่าเสียบปั๊บ ทดสอบ ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบ ได้ยินไหมครับ ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทดสอบ ทดสอบ และนี่นะครับ ก็คือเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ครับ ก็สำหรับไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ก็จะมีโหมดให้ปรับด้วยกันทั้งหมด สาม ระดับนะครับ โดยกดครั้งแรกนะครับ จะเป็นการลดระดับเสียงรบกวนระดับหนึ่งนะครับ จะกระพริบหนึ่งครั้ง ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กระพริบสองครั้งนี่ก็คือลดระดับเสียงรบกวนระดับที่สองนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็คือระดับที่สามนะครับ ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมและก็สถานที่นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมจะให้มันมีเสียงรบกวนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมี Echo ด้วยนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดู แต่เดี๋ยวผมจะทดสอบระยะดูนะครับ นี่คือจะเริ่มถอยห่างดูเรื่อยๆนะฮะ ก็สำหรับใครอยากถ่ายคลิปในระยะไกลๆนะครับ ก็ลองดูตัวนี้ได้นะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ ก็ไกลระดับหนึ่งเลยนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวไมโครโฟน J สิบสาม Wireless ตัวนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ